เออคืออันสูงเอออันไหน
เออหกศูนย์
เออ ฮะ
เยอะตก
หกศูนย์บ่
ว่า
ไหนตัวไหนเนาะ
โห
ที่ชี้ต้องไปนี่ชี้มันดอลมันเยอะหกศูนย์ล่าง
ชี้จากนี่เลยอ่ะ
อันนี้กินนม
อ่ะครับสวัสดีครับ
อืม
ครับก่อน
สวัสดีครับโอั
คร บ
เออได้ตังค์อีก
้
โอ้
นี่ให้ถูกตลอดเลย
เลขอะไรเอ่ยเขาดูหน่อยจ้ะ
ให้โชคนะ ให้โชคนะ
โชว์เลขหน่อยจ้ะ มีเลขอะไรอ่ะ
ให้โชคยายนะ โอเคไหม
FC ทุกคนทุกท่านนะพา FC มาที่วัดไพรพัฒนานะครับ มาที่ศิระสังขารหลวงปู่สวง ทราบข่าวว่าน้องแอนฟิลนะครับ คนมีเซนส์มาไหว้หลวงปู่สวง และจะมาเลือกลอตเตอรี่ให้คุณตานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องจะเลือกลอตเตอรี่ตัวไหนนะครับนะครับ รอ รอลุ้นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู น้องจะมาเลือกลอตเตอรี่ให้คุณตาเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ น้องเอ็นฟิลคนมีเซนส์ทราบข่าวว่า น้องเขียนเลขในลังให้คุณตาอีกแล้วนะครับ น้องนี่เป็นคนมีเซนส์จริง ๆ นะครับ เขียนเลขได้นะครับ เข้าเป้าหลายงวด ติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับ ดูงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะครับ นี่เอ็กก็ได้เดินทางมาที่วัดไพรพัฒนานะครับมาตามน้องแอนฟิลนะครับ เห็นนะครับนี่คือมณฑปเจดีย์หรือมณฑปหลวงปู่สวงนะครับ ใหญ่สวยงามมากนะครับ วันนี้คนหลั่งไหลกันมาเยอะนะครับ มาจากต่างประเทศก็ดีเยอะนะครับมาต่างกัมพูชาและก็ประเทศไทยก็เยอะนะครับอ่ะเรามาดูกัน น้องแอนฟิลนะครับเนี่ยกำลังเดินมากับคุณตาเลยอืมอืมนี่ครับน้องเอ็นฟิลสวัสดีครับ น้องเอ็นฟิลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนจากวัดอ่าสวัสดีครับน้องเอ็นฟิลมาแล้วครับอ่า
โอ้ยกินด้วยไหว้ด้วย
กินด้วยอ่าสวัสดีครับคุณตาคุณลุงครับอ่ะ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้พาน้องเอ็นฟิลมาจากไหนมาทำอะไรครับ
มาจากบ้านเนี่ยมาทำบุญที่วัดภูสวงครับ
อ่าก็เลยพาไปจับลอตเตอรี่ด้วย
ครับ ว่าจะเสจะเสียงดูกับร้านนะให้ร้านเขาเป็นคนจับให้อย่างนี้นะ
อ่ะเรา ร้าน อืมร้านให้แล้วด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่ะเราไปดูกันนะครับครับร้านจะได้ตัวไหนนะครับอ่ะน้องแอนฟิลนะครับ
ครับมาตามไปดู
จะเลือกเลขให้ตาอ่ะกินก่อนนะครับอ่ะจะเลือกเลขให้ตา
อะไรครับ
โอ้นะครับน้องแอนฟิลจะเลือกเลขให้ตากินก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลยบ่
ยาก
อืมเห็นวันเซนนตาเขาเห็นอะไรนะเห็นผี
ครับพี่ของตา
ที่ตายไปแล้ว
ครับ
เขาบอกว่ายังไงนะ
เพราะว่าเห็นเห็นตาตาคม เพราะว่าน้องของผมมันชื่อตาคมอย่างนี้นะที่สังคมแต่แกแกไปเห็นว่า
อ๋อ
เห็นตาคมมาปอกผลไม้กินปอกกล้วยวะปอกกล้วยมองเห็นบ่ผมว่า
อ๋อ อืม
ครับสวัสดีครับ
ครับก็กล้วยอ๋อ
ปอกปอกกล้วยกินผลไม้วะ
จ้ะ
มาหลายคนเยอะเขาว่ามาเป็นเป็นห้าเป็นสิบเขาว่า
เขามองเห็นเลยบ่
น่าจะมองเห็นแหละเขาจึงพูดเนาะเราไม่ได้ถามอะเรื่อง
อ๋
ก็พวกเรามองไม่เห็นน่ะเขาบอกเองเขาพูดเองนะเขาบอกว่ามองเห็นตาคมก็ว่ามาปอกผลไม้
อ๋อมาปอกผลไม้กิน
ครับ
คือคนที่ตายไปแล้ว
ตอน ตอนเส้นโดนตา
ใช่ครับใช่เมื่อวานน่ะ
อืม
เมื่อวานตอนเย็น
ครับประมาณหนึ่งแบบประมาณเกือบหนึ่งทุ่มอ่ะ
อืม
ครับตอนน่าจะแกเห็นจริงๆ
วันนี้ก็เลยพามาจับลอตเตอรี่มาทำบุญด้วย
ครับ
อืมงวดที่แล้วได้ได้เยอะเนาะงวดที่แล้วก็ได้
ได้สามสิบบาทได้หมื่นแปดสามตัวตรง
โอ้
สามตัวตรง
สามตัวตรงเลย
แต่ถ้าถ้าผมผมคูณบนอ่ะ มันได้ศูนย์สองอีกอ่ะ ผมไปเจาะล่างเก้าสิบบาท มันก็ไปออกบนเนาะ
จ้ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
แต่มันได้สามตัว
ครับ
ค่ะ
ตัวตรงก็ยังดี
เดี๋ยวให้
จ้ะ
เดี๋ยวให้น้องเอ็นฟิลเลือกได้ที่หรือยังได้รู้เลือกยังพร้อมยัง
หิวข้าว
หิวข้าวเดี๋ยวเอาเลือกก่อนค่อยไปกิน
ไหนไหนมีให้คุณตาตัวไหนคะ
ไหนจับโชคให้ยายก่อน
ไหน จับโชคให้คุณตาก่อนสิ
เออ
ให้ยายให้ตาอ่ะ
เก็บก่อนบะเอ็มยัง
เก็บก่อน อืม
หืม
ตาออกพอดีน้องเขาให้หวยถูกให้หวยแม่นก็เลย
เอาเลือกรางวัลที่หนึ่งให้ตาหน่อยสิ
เก็บก่อนบะ
ก็เลย
ดูเลขก่อน
ดูเลขก่อนอ่ะ
เลขไหนที่มันถูกอ่ะ
เขียนให้
เออจะนับ
เป็นลายสีเลย
ฮะ
หืม
เป็นลาย
ในลายสีแต่ดูเลข เอาเลขหยิบเลขนี่นู่นน่ะนู่นนู่นตาจะซื้อนู่นไม่ใช่ให้ชี้มั่ว
อืม ชี้เลขดึงเลขเลย
ออกออก
เดี๋ยวให้กินไปไม่เป็นไร
ออกก่อน
กำลังหิวอ่ะ
ให้กินไปเลย
จับให้ใบหนึ่งแล้ว
ให้มาหยิบเลยนี่
นี่หยิบหยิบให้ป้าใบหนึ่งลูก
จับไหมแล้ว
เนี่ย
มาหยิบให้ยายใบหนึ่งเด้
เลือกให้ยายใบหนึ่งนะ
นี่เลือก
อ่ะ
เลือกให้ยาย
เลือก
เลือกก่อนเลยอ่ะ
ใบหนึ่งแล้ว
เลือกให้เลขให้ยายใบหนึ่งหยิบ
เดี๋ยวก็ย้ายก่อนอ่ะ
เอาโชคให้ยายใบ
เร็ว
เราเลือกตาอ่ะ
ชี้ชี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยไปกิน
อันนี้เดี๋ยวยายให้ร้อยหนึ่ง
เย็บเย็บก่อนเออนู่นนู่นยาย
เอาอย่า
ให้
ให้ตังค์
อย่าให้ตังค์
ตังค์ซื้อหนมอีก
เร็วเร็วเร็ว
ให้ตังค์เลย
อ่ะเอาเลขให้ยายก่อน
อันเลือก
อ่ะเลข
เอา
โชคให้ยาย
ให้ยายก่อน
เลขเอาเลขไหน
เอาเลขก่อนอ่ะ
ถูกนะครับ
ดูให้ถูกก่อนดูดูอันไหนถูก
ดูให้ถูกดูเลขก่อน
ก่อนดูก่อน
เอาชี้
หยิบให้ยายเร็ว มาดึงมาดึงเอาตรงนี้หนอมา
ไหน ไหน ไหนตัวไหน
มาไปไปฝั่งโน้นไป
มาทางนี้ลงมาทางนี้
เอาไปเออเอาแบบ
ฝั่งโน้น
ไหนตัวไหนเอาชี้สิ
เอาใบไหนแล้ว
หยิบเลยสิ
เออเลือกอันสูงเอาเอาไหน
เออหกศูนย์
เออ ฮะ
ตัวตก
หกศูนย์บ่
บ้า
ไหนตัวไหนเนาะ
โห
ที่ชี้ตั้งไปนี่ชี้มันดาวมันหกศูนย์ล่าง
ชี้จากนี่เลยอ่ะ
อันนี้กินขนม
อ่ะครับสวัสดี
ครับ
อืม
ครับ
ครับก่อน
สวัสดีครับโอั
คร บ
เออได้ตังค์อีก
้
โอ้
นี่ให้ถูกตลอดเลย
เลขอะไรเอ่ยขอดูหน่อยจ้ะ
ให้โชคนะ ให้โชคนะ
โชว์เลขหน่อยจ้ะ มีเลขอะไรยัง
ให้โชคยายนะ โอเคไหมโอเค
ไอโชว์ใหญ่อืม
โอ้เพราะว่า
เลขอะไรเอ่ยเนี่ย
หกศูนย์มาชอบเนี่ยมันตันติงเลยปากเลยจีเซ่รอย
หก โอ้
ตัวที่เขาเขียนให้เลย
นี่เราที่เขาเขียนเขียน
เขา
นี่อะไรบอล
ให้มืออ่ะนี่นี่นี่
เขียนในมือใช่
ที่ที่สวนน่ะสวนทุเรียนเนี่ยไปอยู่กับผม
หก หกศูนย์เลยบอลเนี่ย
ดูคนถามไม่ได้
ครับ
อืม อ่ะ
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์เลข โอ้
ผมยังไม่ซื้อเหมือนกันน่ะ
เลขสวยมากเลยนี่
ก็เขียนกับเขียน
ที่น้องเขียนให้
โอเคนะ
กี่ใบนี่
เจอกันใหม่นะ
จักใบสอง
ไอ้เด็กมันกำลังเล่นด้วย แต่ว่ามันให้ก็แม่นนะผม
อืม
กินกิน
ผมผมก็ได้นะถูกอ่ะ
ไหนเจ้าของลอตเตอรี่อยู่นะ
งวดที่ผ่านมาก็ถูก
เจ้าของลอตเตอรี่จ้าเก็บตังค์ด้วยจ้า
อ่ะตัวไหนนักแก้วไปทางไหนแล้ว
สองใบแม่นบ่
ไม่เหนียวอันนี้สองใบไหม
นะ เอาคนละใบก็ได้ไปจ่ายใบหนึ่งนะ
ไป
ร้าน
มีบงมีแบ่งด้วย
หกศูนย์ แบ่งเนาะแบ่งโทษกับเขา
มีบงมีแบ่งด้วย
อืมอืมใบหนึ่งเอฟฟิวเลือกจ่ายให้ก่อนจะจ่ายอ่ะจ้ะแบ่งหนึ่งหกศูนย์
อันนี้
ไม่ค่ะไปมาร้อย
อ่า
ขาว
แม่ค้า อ่าแม่ค้า
สอง เก้าสองสามเอ็ด ค่ะถูกรางวัลใหญ่จ้า
จ้าสาธุสาธุ
เติมเยอะแท้ลองดูไหมอันไหน
ตัวไหนตัวไหนอ่ะ
ดูต้องดู ต้องดู
เอาชี้ดูก็จ้องนะครับคุณผู้ชม
ชื่อจะหกอันนี้นะ
เออ นั่นแหละตัวนั้นแหละ
อืม
ตัวนี้เนาะ
อ่าเมื่อกี้ให้หกศูนย์ตอนนี้ชี้ตัวกลับศูนย์หก
นี่ก็หกศูนย์ตัวกลับนะ
เนี่ยเขาก็ยังชี้ให้เหมือนเดิมนั่น
อืม
ตัวกลับ
หกกลับ
ตัวกลับเมื่อกี้ให้ เอ่อเก้า
อันนี้ศูนย์หกบ่
เก้าศูนย์หกอันนี้ให้
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หกตัวเดียวกันเนี่ย
ตัวเดียวกัน
หกศูนย์ศูนย์หก
มันไปถูกกับที่เขาเขียนกับมือแหละ
อืม
จ้ะ
แต่เราเมื่อกี้ปิดให้ยายเมื่อกี้ก็ไม่ได้กลับเนาะอืม
เมื่อกี้น้องแอนฟิวจับให้
เก้าศูนย์หก
ครับ
อืม
เก้าศูนย์หกอันนี้ก็มีไหนลุงเอาไว้ดี
เก้าศูนย์หก
อืม
อ่ะ ดูดีๆหน่อย
นี่เก้าศูนย์ศูนย์หก
ๆเก้าศูนย์ศูนย์หกเหมือนกันเลย
ของยายเมื่อกี้มันเก้าหกศูนย์เออ
เก้าศูนย์หก ก็เก้าหกศูนย์เหรอ
เก้าหกศูนย์
เออ
อันนี้มันเก้าศูนย์ศูนย์หก
เออตัวกลับ
มันก็ โอเค
เก้าศูนย์หกเก้า
มีทั้งเก้ามีทั้งศูนย์มีทั้งหก
ใช่ใช่ อืม มันตัดได้แล้ว
โอ้เดี๋ยว
ในแบ่งตาด้วยอ่ะ
นี่ยายอยากให้หยิบให้
เอาเย็บให้ยายหน่อย
หยิบให้ยายหน่อย
ดูตัวในนี้
อ่ะเย็บเลยให้ยายหน่อยอ่ะ
ได้ได้เลือกให้ยายหน่อย
อ่ะ
เออเดี๋ยวยายถึงให้เอาเอา
อ่ะ
ให้เลือกลอตเตอรี่หน่อย
เรียกเลยเตรียยายก่อน
อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เลข นี่ดูในนี้
เอาตัวที่ถูกนะลูก
เอาตัวที่ถูก เอาชี้
เอาตัวที่ถูกชี้เลย
โอ้ย
แปดสี่
หกหนึ่งเก้า
ตัวไหนลูกตัวไหน
อืมหนูชีพีรองหกหนึ่งเก้า
เดี๋ยว ชี้เอาใบไหน
ไหน เออสามครั้งแล้วนั่นน่ะ
เออชี้ใบแรกเลย
ใบไหน เอาใบเดียวลูก เอาใบเดียวลูก ชี้ชี้ทีเดียว
ชี้เอา เอาตัวไหนล่ะ
เอาทีเดียว
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ ไม่เขานับเขานับ อันที่แรกๆเลยที่เขาชี้อันแรกเลย
เอาเป็ด
นั่นแหละตัวนั้นอ่ะ
เป็ดเลย
ไหนเอาตัวไหน
เป็ด
ดึงเลยดึงเลย
เด็ดเด็ดเลยเด็ดเลย
เป็ดให้ยายอันหนึ่ง
เล็ดให้ยายเลย
เป็ด เอาเอาตัวไหนเป็ดให้มา เมื่อกี้อะ
ดึงดูดึงดู
ไป
มาดึงให้ตาด้วยเอามา ดึงให้ตาก่อน เอาไอ้ทูนะตาเนี่ย เอาเร็ว
อ๋อยกยกมือยกโปเอาของผมสองใบครับ
เขายก
ครับ
แล้วดึงให้ตาเร็วเร็วเอาดึงให้ตาก่อน
ดึงให้ตาก่อนเอาเกณฑ์ก่อนอ่ะเกณฑ์
เขียนสั้น
กินก่อนอ่ะโอ้
เขียนตะกี้เขียนไปเนาะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่เช้าอ่ะหิว ดึงให้ตาแล้ว
เอาให้ดึงให้ตา สักหนึ่งใบวะดูดิเพลงไหนน่ะ ดูเพลงนี้มา
ดูเพลงไหน เอา
ดูเพลงนี้มาปิดเลย ดูอะไรที่มันถูกปิดปิดให้ตาด้วย
หยิบเลยอ่ะ อ่ะ
เร็วเร็วนี่นี่นี่ดูทางนี้ด้วยนี่
ไหนเอาตัวไหนอีกเอาตัวไหนอีก
ปิดปิด ปิดให้ตาด้วยเร็วเดี๋ยวขึ้นรถอีกนะเอาปิดปิด
ดึงเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะดึงเลยดึงเลยอ่ะ
เอาไหน อันไหน เอาจ้ะไอที่ที่ออกนะ เอาดึงเลยจ้ะ ใช่ไหม
เอา ปิดเลย
ดึงเสียงดังปึ๊ดเลยเอาเออ
ศูนย์ห้า
ให้ให้ตาด้วยอ่ะ
เลขตาให้ให้ตา
ให้ไข่เอาให้ไข่
อ่ะ
ตา
โอ้ตา
ตาสั่ง
โอ้
มันมีหมดเลยที่เขาเขียน
โอ้ มีศูนย์ศูนย์ห้า
อืมเออ มันก็ถูกหมดเลยเนาะ
ศูนย์ศูนย์ห้า
อืมอืม
ศูนย์ศูนย์ห้า
เราได้ก็จับคู่อ่ะเรา
อืม
ลอง
ศูนย์ศูนย์ห้าอ่ะ
งวดเมื่อกี้เขียนให้
คูณ
จ้ะ
ห้าตัว
FC เดอร์เอ็นฟิวดึงให้ศูนย์ศูนย์ห้านะครับอ่ะเป็น
สองศูนย์
บุญนะครับโค